ครับท่านผู้ชม มาดูนักมวยค่ายชูจีบะหมี่เกี๊ยวลดน้ำหนักนะครับ ดูสิครับว่าลดน้ำหนักจะเหนื่อยแค่ไหนครับ ดูครับเหงื่อครับ หยดเป็นทางแล้วครับผม เนี่ยครับ หยดเต็งแล้วครับ ลดน้ำหนัก
โอ้ลุกขึ้นวิ่งอีกก็วิ่งเร็วๆ3-4 รอบแล้วก็มานั่ง
เหงื่อไหลเป็นทางแล้วครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม เป็นนักมวยเนี่ยลดน้ำหนัก กว่าจะลดได้ แต่ละ ขีดแต่ละกิโลไม่ใช่ธรรมดานะครับท่านผู้ชม นี่ครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ค่ายมวยชูจีบะหมี่เกี๊ยวครับวันนี้ผม ได้มาดูนักมวย ลดน้ำหนักครับ นี่ครับท่านผู้ชมดูอีกครั้งครับ เม็ดเหงื่อครับไหลเป็นทางเลยครับผม น้ำ เหงื่อไหลหยด
รอบวิ่งเลย มันเริ่มหยุดแล้ว
เต็งๆเลยครับ
ต้องวิ่งโชว์
เกิดเป็นนักมวยต้อง อดทนนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เป็น ง่ายๆนะครับนักมวยนะครับเป็นมืออาชีพนะครับ ต้องลดน้ำหนักต้องวิ่ง ลดให้มันได้พิกัดที่เขาโปรโมเตอร์เขา กำหนดมานะครับถ้าลดไม่ได้ก็ ไม่ได้ชกอีกครับผม นี่ครับอีกมวยอีกคนหนึ่งครับ กำลังลดน้ำหนักอยู่นะครับ หน้างิ้วคิ้วขมวดเลยครับผม ลดน้ำหนัก เนี่ยครับ ค่ายเนี่ยครับค่ายมวยชูจีบะหมี่เกี๊ยวครับผม ตั้งอยู่ตำบลบางเสาธงครับอำเภอบางเสาธงครับสมุทรปราการครับเนี่ย พูดง่ายเคหะบางพลีครับ นี่ครับค่ายนี้ครับ อยู่นานนะครับ อยู่นาน ค่ายเก่าค่ายแก่ครับผม สวัสดีครับเทรนเนอร์ครับ เป็นไงครับนักมวยครับสองคนนี้ครับลด น้ำหนักกี่กิโลนี่ครับเนี่ย
2 ปอนด์
ลด2 ปอนด์ถ้าเป็นกิโลเท่าไหร่ครับ
ก็30
30 กิโลใช่ไหมครับ
ต่อโลหนึ่งโลหนึ่ง
โลหนึ่งใช่ไหมครับ
2 ปอนด์2 ปอนด์
ฮะ
คนละโล
ลดคนละโลใช่ไหมน้ำหนักธรรมดาเท่าไหร่ครับ
ประมาณ30 30 32 33
อ๋อตรงไม่ธรรมดาเนาะลดมากี่วันแล้วครับเนี่ย
เมื่อวานนะครับ
ครับมีรายการที่ไหนครับ
ที่ระยอง
ระยองใช่ไหมครับ
ซอย12
เวทีภูธรก็ช่างต้องลดน้ำหนักเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โอ้ ผมนึกว่าไปถึงก็ ช่างลดไม่ลดก็ต่อยกันเลยไม่ได้ใช่ไหมใช่ครับครับทุกวันนี้
ก็มันอยู่ที่เราตกลงกันเดี๋ยวบางทีส่วนมากเขาจะหลอกกันหลอกน้ำหนักกัน
อ๋อเราก็อยากดูให้มันชัดเจนว่ามันจริงหรือเปล่าใช่ไหมครับ
ใช่
บางทีตัวใหญ่ตัวเล็กเนาะ
บางทีใช่
อ๋อ
บางทีเราบอก32เขามา35อย่างเงี้ย
อ๋อเราก็เสียเปรียบเขาใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อเป็นแบบนี้เองครับท่านผู้ชม
วงการมวยอย่างนี้แหละ
ครับ ติดตามใกล้ๆนะครับท่านผู้ชมการลดน้ำหนักของนักมวยครับ เล็กเลยอีกกิโล ยังไม่พูดครับเพราะว่าซีเรียส ของการลดน้ำหนักอยู่นะครับท่านผู้ชมเคยเห็นหรือเปล่าครับเนี่ยครับเหงื่อไหลเป็นหยดเป็นน้ำเลยครับ โอ้ เป็นกันจะๆเลยครับผม ต้องลดให้ได้นะครับไม่ได้ก็ไม่ได้ชกอีกครับ เดี๋ยวเขาก็ว่าไม่ใช่มืออาชีพอีกครับผม
เนี่ย
พูดง่ายวิ่งไป แล้วเราก็ไปสอบน้ำหนักดูว่ามันผ่านแล้วใช่ไหมครับอ๋อถ้าผ่านเราเตรียมตัวไว้แล้วใช่ไหมครับไปถึงเราก็ชั่งยังไงก็ต้องผ่านเพราะว่า เราสอบไปแล้วเนาะ ครับผม เสื้อลดน้ำหนักนี้ มีส่วนไหมครับเทรนเนอร์มีส่วนในการลดน้ำหนักไหมครับ
อย่างดีเลยครับ
เพราะว่ามันข้างในมันเป็นยังไงครับ
มันจะอบ
มันอบมันร้อนเนาะเหงื่อ
มันลมเข้า
มันออกเยอะเนาะ
มันเป็นเสื้อลดน้ำหนักโดยเฉพาะ
อ๋อมีผลเนาะ ครับผม เนี่ยช่วงนี้มันช่วงอากาศหนาวหนาวเย็นๆหน่อยมีผลไหมครับกับนักมวยครับ
ก็ มี
มีผลก็ลดน้ำหนักยากเนาะ
ก็พอสมควร
ครับผมแต่ก็ต้อง
ครับเหงื่อไม่ค่อยออก
วอร์มกัน ครับ
เราต้องหาจังหวะที่แดดมันเปรี้ยงๆหน่อย
อ๋อมาลดตอนเที่ยงๆนี้ตอนบ่ายๆเนาะเหงื่อกำลังออกเนี่ยครับ เนี่ยครับนักมวยครับ เหงื่อไหลเต็มเลยครับผม ดูหน้าตาก็ไม่ยิ้มไม่แย้มนะครับเพราะว่าเหนื่อยในการลดน้ำหนักครับไม่ว่าเขาว่าเราแล้วครับ เพราะมันเหนื่อยก็ไม่อยากพูดกับใครแล้วครับขออภัยท่านผู้ชมนะครับที่ไม่ได้ยินเสียงนักมวยครับเพราะว่า เขาตั้งใจลดน้ำหนักครับผม หน้าที่ของเขาครับเขามืออาชีพนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ล่อ สอบน้ำหนักครับ แต่ว่าแล่นมา3ที่รอบแล้วครับยังไม่ได้ตามที่ กำหนดน้ำหนักที่เขากำหนดครับผม ก็ต้องสู้ต่อไปครับ
ตัวแปดเหมือนตัวเน่า
ตัวฟักยาวน่ะมันบ่ถึกแดด
นี่ครับท่านผู้ชม รอสอบน้ำหนักครับ ว่าสิผ่านตามเกณฑ์ที่เขากำหนดบ่ครับ ครับรอติดตามครับผม ให้กำลังใจด้วยนะครับ จากกิโล เล็ก 29.7บ่ โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม น้ำหนัก ตาสั่งที่เพิ่นสอบน้ำหนักนักมวย ท่านผู้ชมนี่คือ เตรียมตัวครับเตรียมตัวที่จะสอบน้ำหนักนะครับเทรนเนอร์ต้อง เช็ด ให้เหงื่อมัน ออกหมดหรือยังไงนี่แหละครับ แล้วเราก็สอบน้ำหนักว่ามันจะผ่านหรือเปล่าครับ นี่คือเป๊ปซี่นะครับเป๊ปซี่ครับผม ฮะ นี่ยัง
เป๊ปซี่
เป๊ปซี่ซูจีนะครับมีรายการที่ จังหวัดแล้วครับ
ระยอง
ระยองครับผม วันที่อะไรครับ
พรุ่งนี้วันที่12
อ๋อที่2นะวันนี้ก็ที่11
ดังกุดเลย
นี่คือการเช็ดเหงื่อเช็ดอะไรออกก่อนที่จะสอบน้ำหนักนะครับว่าจะผ่านตามพิกัด ที่เขากำหนดไว้หรือเปล่าครับน้ำหนักนี้เทรนเนอร์ต้องอดข้าวด้วยใช่ไหมครับ
เออแต่เนื้อไม่อดครับ
ฮะ
แต่เนื้อไม่อด
<laughs> ไม่นักมวยอดใช่ไหมครับ
นักมวยต้องอด
อ๋ออด <laughs> เทรนเนอร์กินอย่างเดียวนะครับผม
เออ
นี่ครับ เป๊ปซี่ครับผม ชั่งดูครับว่าจะผ่านหรือเปล่าครับ
31
เท่าไหร่ครับ 31.2
จอดไว้จอด ตอนนี้ก็6 ขีด
อีโก้ครับ
6 ขีดแล้วพอละ
นี่ครับน้ำหนัก โอเคครับคุณผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับสวัสดีครับ